ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าทำให้โกสิยะเศรษฐีชะงักงัน เขายืนนิ่งอยู่กับที่ ตัวสั่นใจสั่น ก้าวขาเดินต่อไปไม่ไหว ตาเบิ่งค้าง จ้องมองสิ่งที่เห็น ราวกับถูกมนต์สะกด ที่ริมทางนั้น เจ้ายาจกกระจอกงอกง่อย กำลังนั่งยองๆอยู่กับพื้น มืออันสกปรกทั้งสองข้าง ประคองขนมเบื้องชิ้นใหญ่ สีเหลืองอร่ามอย่างกับทอง เจ้านั่นผลักขนมใส่ปากอย่างตะกุมตะกาม ท่าทางซอแววอดอยากหิวโหย แผลบเดียวขนมเบื้องทั้งชิ้นก็อันตรธานหายไป ลิ้นยาวๆแลบออกมาเลียเมล็ดงาสองสามเมล็ดที่ตกค้างอยู่บนฝ่ามือ โกสิยะเศรษฐีเหงื่อแตกค่อยๆก้าวขาออกเดินกลับบ้าน บ้านของเขาอยู่ที่นิคมสักการะเป็นคฤหาสน์สูงถึงเจ็ดชั้น วันนี้เขาเพิ่งไปเข้าเฝ้าพระราชาในนครราชคฤห์มา มันเป็นหน้าที่ของเศรษฐีทั้งหลายที่ต้องเข้าเฝ้าเพื่อบำรุงพระราชาที่ราชมณเฑียร เศรษฐีอื่นจะนั่งเกวียนหรือยานอันหรูหราไป แต่โกสิยะนิยมการเดิน กว่าจะถึงบ้านตะวันก็บ่ายคล้อย โกสิยะเศรษฐีรู้สึกระโหยโรยแรง รีบเปลี่ยนชุดที่ใส่ในวันเข้าเฝ้าออกผึ่ง นางทาสีเตรียมข้าวกับน้ำผักดองไว้ให้อย่างเคย แต่วันนี้เขารู้สึกคอหอยตีบตันกลืนอะไรไม่ลง จึงปลีกตัวเข้าพักผ่อนภายในห้อง หลายวันต่อมาโกสิยะเศรษฐีเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก ร่างกายที่ผอมอยู่แล้วยิ่งผอมเหลืองซูบซีดหนักไปกว่าเดิม ใบหน้าดำคล้ำ เส้นเอ็นขึ้นสะพังปูดโปนไปทั่ว โกสิยะกำลังมีความทุกข์ก็เพราะเจ้าความอยากที่เขาเก็บซ่อนไว้ มันเป็นความลับในใจที่บอกใครไม่ได้นั่นเอง โกสิยะนั้นเป็นเศรษฐีมีสมบัติมากมายมหาศาลถึงแปดสิบโกฏ แต่ใครก็ตามที่ไม่ใช่ชาวเมืองสักการะหากได้เดินสวนทางกับโกสิยะในระหว่างทาง ซึ่งต้องไม่ใช่ในวันที่เขาไปเข้าเฝ้าพระราชาจะไม่มีวันรู้หรือดูออกเลยว่าเขาเป็นมหาเศรษฐี เพราะเสื้อผ้าที่โกสิยะสวมใส่นั้น เก่าซอมซ่อ ปะแล้วปะอีก ราวกับวณิพก ผิวพรรณก็ซูบซีด แห้งเหี่ยว ปราศจากราศีของผู้มีอันจะกิน ใช่ว่าโกสิยะจะเป็นคนที่มีอุดมคติใช้ชีวิตอยู่ข้างฝ่ายคนส่วนมากของประเทศยากจน ก็หาไม่ ตรงกันข้าม เขาค่อนข้างรังเกียจและไม่อยากข้องแวะกับคนในระดับนี้ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทำให้เขามีสภาพเยี่ยงนี้ก็เป็นเพราะว่าโกสิยะนั้นเป็นคนขี้เหนียวที่สุดของที่สุด ชนิดที่เรียกว่าอยู่อันดับหนึ่งแถวหน้าของคนขี้เหนียวในโลกที่เคยมีมาแล้วก็ว่าได้ ว่ากันว่าเขาไม่เคยทำทานเลย ไม่เคยให้แม้กระทั่งน้ำมันหยดเล็กๆ สักหยดเดียวแก่ใคร อย่าว่าแต่จะให้คนอื่นเลย ตัวเขาเองจะกินจะอยู่ ก็ยังกระเบียดกระเสียนที่สุด กินเฉพาะข้าวสารหักหรือปลายข้าว ถั่วงาก็กินที่ฝ่อฝ่อแฟบแฟบ ซึ่งคนเขาทิ้งแล้ว กับข้าวหลักของโกสิยะที่กินอยู่ประจำ คือน้ำผักดอง เสื้อผ้าดีๆ มีอยู่ชุดเดียว ก็คือชุดที่ใช้เข้าเฝ้าพระราชา ยานหรือรถที่ใช้เทียมวัว เทียมม้า ก็มีอยู่หลายคัน แต่ละคันวิจิตรสวยงาม ทว่าก็จอดเอาไว้เฉยๆ สำหรับลูบคลำ เพราะกลัวความสึกหรอสิ้นเปลือง ร่มดีๆ ไม่เคยเอามาใช้กันแดดกันฝน แต่ใช้ของเก่าเก็บผุพัง แทบกันอะไรไม่ได้ สมบัติแปดสิบโกฏที่มีอยู่ จึงไม่อำนวยประโยชน์ทั้งแก่เขา บุคคลอันเป็นที่รัก เช่นลูกและเมีย ป่วยการจะพูดถึงข้าทาส คนยากไร้ในสังคม หรือกระทั่งสมณะ ชี พราหมณ์ทั้งหลาย มันเป็นสิ่งของที่ตั้งอยู่เฉยๆ ไม่ได้ใช้สอย ดังนั้นถึงจะมีอยู่ก็เหมือนไม่มี ตอนนี้เขานอนซมอยู่บนเตียงในห้องนอน รู้สึกหนักอึ้ง ไร้เรี่ยวแรง ราวกับถูกภูเขากดทับ เหตุการณ์ทั้งหมดไม่รอดจากสายตาของผู้เป็นภรรยา นางเดินเข้าไปหา หย่อนกายลงนั่งบนเตียง เอามือลูบหลังโกสิยะเบาๆ ถามเขาว่าไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าถูกพระราชากริ้ว หรือลูกๆทำอะไรให้ไม่พอใจ ถามโน่นถามนี่ไปเรื่อย แต่ไม่ว่าจะถามอะไรอย่างไหน คนที่นอนซมอยู่ก็ส่ายหน้าปฏิเสธอย่างเดียว หากแต่คนที่ถามก็ไม่ละความพยายาม โห บอกมาเถิดว่าท่านอยากได้อะไร นางถามด้วยเสียงอ่อนหวาน ฉันอยาก อยาก โกสิยะตัดสินใจจะพูด แต่เหมือนมีอะไรมาจุกที่คอหอย อยากอะไร นางผู้เป็นภรรยาก้มหน้าลงไปจนเกือบชิด เผลอตัวถามด้วยเสียงคาดคั้น โกสิยะอึกอึกอักอักกลืนน้ำลายลงคอ เมื่อถูกรุกหนักเข้าในที่สุดก็ระเบิดออกมาว่า อยาก อยากกินขนมเบื้อง เสียงที่ดังลั่นห้องทำเอาคนถามแทบผงะหงายหลัง อภิโถอภิถัง นึกว่าอะไร ขนมเบื้องแค่นี้ เราไม่ใช่คนยากจนอะไร เดี๋ยวฉันจะทอดขนมให้ท่าน และให้พอแจกสำหรับคนทั้งหมู่บ้านเลย โกสิยะถลันตัวลุกขึ้นนั่งทันที คิดในใจว่าบรรลัยแล้วทั้งข้าวสาร งา เนยใส น้ำอ้อย อุตส่าห์อดกลั้นมาหลายวัน ก็เพราะเสียดายของ แล้วนี่แม่เมียตัวดีมาพูดอย่างนี้ โกสิยะจึงพูดออกไปว่า คนในหมู่บ้านนี่เป็นพ่อเป็นแม่ของเธอตั้งแต่ชาติไหนกัน โถ ถ้าอย่างนั้นฉันจะทอดให้พอกับคนในตรอกนี้แล้วกัน กลัวคนเขาจะไม่รู้ละสิ ว่ารวย น้ำเสียงขึ้นจมูกประชดประชัน งั้นทอดเผื่อแค่เพื่อนบ้านใกล้ๆก็พอ โอ้ย พูดไม่รู้เรื่อง แม่คนจิตใจกว้างขวาง โกสิยะตวาดอย่างหงุดหงิด เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นจะทอดสำหรับท่าน ตัวฉัน แล้วก็ลูกๆ ลูกมาเกี่ยวอะไรด้วย รู้ได้ยังไง ว่าเขาอยากกิน แล้วจะให้ทอดเฉพาะท่านกับฉันหรือ นางชักอ่อนใจ ก็แล้วเธอจะกินด้วยทำไม เขายังคงพูดต่อไป เข้าใจแล้ว ฉันต้องทอดให้ท่านเพียงผู้เดียวใช่ไหม โกสิยะกลัวภรรยาเข้าใจไม่ดีพอ เขารีบสำทับเพิ่มว่า เวลาที่เธอทอดขนม กลิ่นของมันจะหอมหวนทวนลมไปทั่ว แล้วใครๆก็จะมาขอร่วมวงด้วย มันจะวุ่นวาย ดังนั้น ฉันอยากให้เธอขึ้นไปทอดขนมบนชั้นที่เจ็ดของบ้าน อ้อ แล้วก็อย่าลืมล่ะ เอาแต่ข้าวสารที่หักๆนะ ใส่นม ใส่น้ำผึ้ง น้ำอ้อยนิดเดียวก็พอ ฝ่ายภรรยาฟังคำสั่งจากสามีจบ นางนิ่งอึ้ง พูดอะไรไม่ออก ได้แต่ลุกไปเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่ต้องการ แล้วพาสามีขึ้นไปบนปราสาทโดยลำพังเพียงสองคน เศรษฐีขี้ตืดปิดประตูใส่ลิ่ม ลงสลักตั้งแต่ชั้นแรกจนถึงชั้นที่เจ็ด เพื่อความมั่นใจว่าใครก็ตามที่ได้กลิ่นขนมนี้ จะไม่มีทางหาที่ทอดขนมเจอ เมื่อลงนั่งเรียบร้อย ผู้เป็นภรรยาก็ติดไฟที่เชิงกราน ยกกระเบื้องขึ้นตั้ง แล้วเริ่มลงมือทอด ไกลจากบ้านเศรษฐีไป สี่สิบห้า โยชน์ เป็นที่ตั้งของวัดเชตวันมหาวิหาร ในกรุงสาวัตถี ช่วงจวนสว่างของวันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากสมาบัติ ทรงตรวจดูหมู่สัตว์ และทรงเห็นอุปนิสัย โสดาปัตติผลของเศรษฐีกับภรรยา พระองค์ตรัสเรียกพระมหาโมคคัลลานะมาแต่เช้าตรู่ตรัสว่า โมคคัลลานะในสักการะนิคมซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์เศรษฐีผู้มีความตระหนี่ให้ภรรยาทอดขนมเบื้องบนปราสาทชั้นเจ็ดเพราะกลัวคนอื่นเห็นเธอจงไปที่นั่นแล้วทำให้เศรษฐีละพยศลดทิฐิมานะทำให้คนทั้งสองถือขนมน้ำนมเนยใส น้ำผึ้งและน้ำอ้อยมายังวัดเชตวัน วันนี้เราและภิกษุห้าร้อยรูปจะนั่งในวิหารและจักทำภัตกิจด้วยขนมเท่านั้น พระโมคคัลลานะรับพระดำรัสของพระศาสดาแล้วเดินทางไปถึงสักการะนิคมทันทีด้วยฤทธิ์ โดยยืนอยู่ที่ช่องตรงหน้าต่างชั้นเจ็ดของปราสาท ดวงใจของมหาเศรษฐีวูบไหวและสั่นสะท้านเมื่อเหลือบเห็นพระเถระเขาคิดว่าข้าอุตส่าห์ทอสังขารขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดชั้นสูงที่สุดของบ้าน ก็เพราะกลัวคนจะเห็น ทำไมทำไมพระรูปนี้ถึงมายืนอยู่ข้างหน้าต่างได้ ด้วยความเดือดดาลจึงร้องว่า เฮ้ยท่านยืนอยู่อย่างนั้นนึกว่าจะได้อะไรต่อให้เดินจงกรมในอากาศก็จะไม่ได้อะไรเลยเช่นกัน พระเถระเริ่มเดินจงกรมกลับไปกลับมาในอากาศแทนที่เศรษฐีจะตกใจในอัศจรรย์ที่เห็นต่อหน้าด้วยความงกที่มีมากกว่าทำให้รีบตะโกนว่า เดินจงกรมแล้วจะได้อะไร ต่อให้นั่งขัดสมาธิกลางอากาศก็ไม่ได้อะไรเช่นกัน พระเถระจึงนั่งขัดสมาธิกลางอากาศภรรยาของเศรษฐีเห็นเข้าถึงกับตาเบิ่งกว้าง แต่ผู้เป็นสามีกลับพูดว่านั่งกลางอากาศแล้วจะได้อะไรถึงจะให้ควันตลบขึ้นก็จะไม่ได้ พระเถระจึงบังหวนควันจนตลบไปหมดทั้งปราสาทตาของเศรษฐีถูกควันแล้วเจ็บเหมือนโดนเข็มแทงกระนั้นก็ปากดีพูดว่า อย่าว่าแต่ควันเลยต่อให้ทำไฟลุกโพลงขึ้นก็จะไม่ให้ทันใดนั้นไฟก็ลุกโพลงขึ้นอย่างร้อนแรงนอกหน้าต่างถึงตอนนี้เศรษฐีกลัวบ้านจะไหม้ไฟวายวอดเดี๋ยวไม่คุ้มเลยตะโกนบอกภรรยาว่า เร็วเข้า ทอดขนมชิ้นเล็กๆให้เขาไปชิ้นหนึ่ง จะได้รีบๆไปเสีย นางตักแป้งแค่นิดเดียว หยอดลงไปในกระเบื้อง แต่ขนมกลับพองเป็นชิ้นใหญ่โตขึ้นเต็มถาด ปัดโธ่ บอกให้ชิ้นเล็กๆไง พูดจบก็คว้าทัพพีมาแจแป้งให้ติดตรงมุมนิดหน่อย แล้วหยอดขนมเอง ปรากฏว่าขนมเกิดใหญ่กว่าชิ้นก่อน เศรษฐีก็หยอดใหม่อีก ขนมก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆกว่าเดิม เศรษฐีชักกลุ้ม กระแทกทัพพีลง แล้วพูดว่า หยิบหยิบไปเถอะ ชิ้นไหนก็ได้ จะได้จบเรื่องเสียที พอเมียหยิบขนมจากกระเช้า ขนมทุกชิ้นก็เกิดติดกันขึ้นมาเป็นพวง ดึงยังไงก็ไม่หลุด นางหันไปร้องบอกจอมขี้เหนียว พอเขาเห็นดังนั้น จึงคว้าขนมมาดึงเอง ขนมก็ไม่หลุด เลยสั่งให้เมียจับคนละด้าน แล้วเอาตีนยันกำแพงไว้ พอออกแรงดึง ปล้ำอยู่กับขนมจนเหงื่อไหลไคลย้อย หนวดเคราเหนียวหนึบ พอดึงถูกดึงผิด นั่งหอบแฮกๆ ความหิวความอยากที่มีแต่ต้น อันตรธานหายไปจนหมดสิ้น เขานั่งพิงผนังห้อง แลดูเหนื่อยอ่อน พูดอย่างปรงใจว่า เธอเอาขนมให้พระไปเถอะ ฉันไม่อยากกินแล้ว ภรรยาเศรษฐีฉวยกระเช้าขนมแล้วถวายพระโมคคัลลานะ ท่านจึงเริ่มแสดงธรรมแก่คนทั้งสอง โดยกล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย และผลแห่งทานที่ผู้ให้จะได้รับ เศรษฐีฟังธรรมแล้ว จิตเกิดกระจ่าง ดังพระจันทร์วันเพ็ญ เศรษฐีจึงกล่าวว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอท่านจงมานั่งฉันขนมเบื้องบนบัลลังก์นี้เถิด พระโมคคัลลานะจึงกล่าวกับเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในวิหารพร้อมกับภิกษุอีกห้าร้อยรูป ทรงตั้งพระทัยว่าจักเสวยขนม ถ้าท่านเศรษฐีและภรรยามีความชอบใจ ก็เชิญนำเอาขนมนี้พร้อมทั้งน้ำผึ้ง น้ำอ้อย แล้วไปสู่สำนักของพระศาสดากันเถอะ เศรษฐีนั้นจึงกราบถามพระโมคคัลลานะว่า ตอนนี้พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนขอรับ อยู่ในพระเชตวันวิหาร ไกลจากที่นี่สี่สิบห้าโยชน์ โอ้ ไกลเหลือเกิน เดินทางกี่วันถึงจะถึงล่ะขอรับ ท่านเศรษฐี ถ้าท่านมีศรัทธา เราจะนำท่านทั้งสองไปด้วยกำลังของเราเอง และแล้วบันไดได้เกิดขึ้นที่ข้างปราสาท สองสามีภรรยาค่อยๆเดินลงไปตามทางนั้นที่เชิงบันไดนั่นเอง ซุ้มประตูมหาวิหารเชตวันได้ปรากฏขึ้นอยู่เบื้องหน้าเป็นที่อัศจรรย์ พระเถระนำคนทั้งสองไปเข้าเฝ้าพระศาสดา กราบทูลให้พระองค์เสด็จเข้าสู่โรงฉัน พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ มหาเศรษฐีได้ถวายทักขิโณทกผู้เป็นภรรยา นำขนมใส่บาตรของพระองค์ และพระสงฆ์ทั้งหลาย หลังจากนั้นก็แบ่งไว้สำหรับตนเอง และแจกจ่ายให้กับคนยากจนทั่วไป แต่แจกแล้วแจกอีก ขนมก็ไม่หมด พวกเขาเข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทำอย่างไร ขนมก็ไม่ยอมหมดพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นจงนำขนมไปทิ้งเสียที่ซุ้มประตูพระเชตวัน คนทั้งสองทำตามแล้วกลับมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงกระทำอนุโมทนาแก่เขาในการจบอนุโมทนานั่นเอง ท่านเศรษฐีและภรรยาได้ดำรงในโสดาปัตติผล คนทั้งสองเมื่อถวายบังคมลาพระศาสดาแล้ว ก็ขึ้นบันไดที่ซุ้มประตูพระเชตวัน กลับไปอยู่ที่ปราสาทของตน นับตั้งแต่บัดนั้น จนกระทั่งสิ้นชีวิต เศรษฐีได้นำเงิน แปดสิบ โกฏของตน ออกมาเฉลี่ยจัดสรร เพื่อใช้ทำนุบำรุงพระศาสนา ทำทาน และใช้เลี้ยงดูบุตรภรรยา ข้าทาสบริวารของตน ให้มีชีวิตที่สุขสบายตามอัตภาพ ทรัพย์ที่มีอยู่ จึงได้ทำประโยชน์ของมันอย่างเต็มที่ โสดาปัตติผล คือพระอริยบุคคลขั้นต้น อริยบุคคลมีสี่ระดับคือ หนึ่ง พระโสดาบัน สอง พระสกิทาคามี สาม พระอนาคามี และ สี่ พระอรหันต์